พูดคุยกันสักเล็กน้อยอยากรู้ช่วงนี้อัปเดตหน่อยครับว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างฮะคุณซอนโฮครับ
저는 지난 12월 5일부터 연극 행복을 찾아서라는 걸 공연하고 있고요. 그리고 팬분들의 많은 사랑과 관심을 받은 덕에 매진을 하고 있고, 매진을 했습니다. 전부 다 매진이 됐고요. 몇 가지 통역할까요?
ก็ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับวันที่ 5 ธันวาคมผมก็ได้เริ่มแสดงละครเวทีเรื่อง Realize Happiness นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณความรักแล้วก็ความสนใจที่ล้นหลามมากๆของแฟนๆทำให้บัตรโซเอาครับ
또 이번 아시아 투어를 열심히 준비했습니다. 그리고 또 여러분들의 응원에 힘입어서 공연도 잘 하고 있고요. 네.
แล้วก็ตอนนี้ก็เตรียมเอเชียทัวร์อยู่ด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะครับตอนนี้ก็สามารถตั้งใจเตรียมงานได้อยู่ครับ
ขอบคุณครับ
แฟนๆฝากถามว่าละครเวทีที่คุณเล่นถ้าบัตรโซเอาแล้วแฟนๆจะทำยังไงล่ะคะเนี่ย เขาบอกว่า
아,
รออยู่ข้างหน้าโรงละครได้เลยแฟนๆบอก
아, 솔카. 아, 근데, 저도, 마음이 안 좋아요. 다 못 보시는 게.
ผมก็เสียใจเหมือนกันครับที่ทุกคนไม่สามารถมาดูได้
많은 분들께 보여드리고 싶은데 그럴 수가 없어서 좀 안타까워서 저는 네, 배우 생활을 하는 동안 또 계속 공연을 함께 할 거니까요. 네, 그때 또 인사드리도록 하겠습니다.
ผมก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับได้มาดูงานกันแต่ว่าในฐานะนักแสดงนะครับผมก็จะมีงานแสดงมาอีกเยอะมากๆเลยยังไงในอนาคตก็หวังว่าจะได้มาเจอกันนะครับ
ได้ติดตามแน่นอนถึงจะโซเอาไปแล้วไม่ได้มีโอกาสไปดูแต่แฟนๆทุกคนส่งกำลังใจให้กับคุณซอนโฮอยู่แล้วใช่ไหมฮะทุกคน
<laughs>
<laughs> ถามถึงงานในครั้งนี้บ้างฮะใช้ชื่องานว่าColorful เพราะอะไรถึงใช้คำว่า Colorful ครับคุณซอนโฮ
세상에는 많은 색깔들이 있는데 그런 컬러만큼 여러분한테 다양한 제 모습을 보여드리고 싶고 또 그렇게 가득 채워서 보여주겠다라는 의미에서 컬러풀이라고 또 준비를 해봤고요. 여러분도 마음에 드셨으면 좋겠습니다. 제 여러 가지 색깔을 보여드리고 싶어서요.
ก็ในโลกใบนี้เต็มไปด้วยสีสันมากมายใช่ไหมครับผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นช่วงเวลาเหล่านี้ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่หลากหลายของผมแบบฟูลไปเลยนะครับให้เท่ากับจำนวนสีสันที่มีหลากหลายเลยเป็นความหมายแบบนี้ทุกคนชอบกันไหมครับชื่อนี้
แฟนๆชอบมากเลยฮะ Colorful ก็คือความสดใสเหมือนได้เห็นหน้าคุณซอนโฮเห็นปุ๊บก็รู้สึกสดใสมีความสุขถูกต้องไหมฮะ
ขอบคุณครับ
เพราะ ฉะนั้นถ้าพูดถึงสีสันแล้วนะครับ ทราบมาว่า Asia Tour ของคุณซอนโฮเนี่ยไปที่เมืองต่างๆ ก็จะมีการกำหนดสีให้กับเมืองต่างๆ ซึ่งครั้งนี้มาที่กรุงเทพมหานครของเรา Bangkok นั่นเอง คุณซอนโฮก็ต้องจะมากำหนดสีให้กับงานของเราเหมือนกัน ถูกต้องไหมครับคุณซอนโฮ
네네네.
ใช่ครับถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยค่ะทุกคนครับกับช่วง Colorful Talk ในช่วงนี้นะครับคุณซอนโฮจะมากำหนดสีให้กับกรุงเทพมหานครของเรานะครับ มาดูสิว่าเราจะได้สีอะไร ซึ่งเดี๋ยวขอหน่อยนะฮะขอ Color Roulette หน่อยครับ เชิญครับ คุณซอนโฮฮะใน Color คุณซอนโฮตกใจเมื่อตอนเรียก
ครับครับ
นึกเสียงดังไปไหมฮะ
어?
โอเคนะฮะโอเค
오.
เห็นคุณซอนโฮสะดุ้งเดี๋ยวศิลปินจะตกใจเอ้ยทำไมดีเจนุ้ยโบกเวกโวยวายนะฮะในนี้มีสีนะครับ เดี๋ยวนุ้ยจะสั่งสตาร์ทคุณซอนโฮจะเป็นคนบอกให้ stop เมื่อ stop นะครับ
스탑.
เข็มอยู่ที่สีไหน ถือว่าเป็นการกำหนดสีให้กับกรุงเทพมหานครของเรา
ครับ
โอเคนะฮะ
โอเคครับ
ทุกคนเข้าใจไหมครับ งั้นเรามาสั่งสตาร์ทพร้อมกันดีไหมฮะ มาดูซิว่า Bangkok จะได้สีอะไรครับ ถ้าพร้อมแล้วนับ 1 2 3 สตาร์ทฮะ 1 2 3 สตาร์ท
스탑.
ว้า
어,
ว
Blue.
Blue ได้เป็นฟ้านั่นเอง โอเคไหมแฟนๆชอบใจกันใหญ่เลย โอเคไหม โอเค อ้าวแล้วใส่ชมพูมาเอาไงดีคะเนี่ย
<laughs>
เราต้องไปเปลี่ยนชุดกันไหมฮะ
아,
แล้วชมพูครึ่งงานอ่ะ
좋아요.
อ๋อมีฟ้า มีฟ้า มีฟ้ามาเหมือนกัน
어, 아니, 제가 너무 좋아하는 색깔인데요. 네, 마음에 들어요.
เป็นสีที่ผมเองชอบมากๆเลยนะครับถูกใจเลยครับ
근데 오늘 blue를 입은 분들이 되게 많으시네요. 아, 알고 <laughs> 이렇게 되실 줄 아셨나? Blue.
แล้วก็วันนี้มีคนใส่สีฟ้ามาเยอะเลย
사람들, 봐봐, 봐봐. 와. 아.